มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดโปรไฟล์ เมแกน เมทิกา นักธุรกิจสาว สายมาร์เก็ตติ้งไฟแรง เพื่อนสนิทเข็มรุจิราไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่เป็นนักธุรกิจสาวที่มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมากมายนะคะ แถมยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง งานเพื่อสังคมอย่างสาวเอ็มเมทิกา กมลาศอานนท์หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อของเธอมากนัก เนื่องจากเธอเป็นไฮโซสาวที่ไม่ค่อยได้ปรากฏตัวตามหน้าสื่อสักเท่าไหร่นะคะ เธอเองยังเป็นเพื่อนสนิทของพี่น้องเออัญชลีและโยยศวดีและเข็มรุจิราอีกด้วยค่ะ เธอเป็นนักธุรกิจผู้บริหารอนาคตไกลอีกหนึ่งคนในเรื่องของการศึกษาก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเธอเองเรียนจบจากโอ๊คแลนด์และเคยดำรงตำแหน่งเป็น marketing ของ บี บี Clinic ซึ่งมีปุกกี้ซีนีนาถน้องสาวของเป๊กสัญชัยเป็นเจ้าของ จึงทำให้เอ็มเมธิกานั้น รู้จักกับนักแสดงสาวธัญญาธัญญาเร่พรีเซนเตอร์คนสำคัญของ บี บี Clinic ด้วยค่ะ หลังจากที่เอ็มแต่งงานกับอดีตสามี พิชภูติโยธิน ทางด้านเป๊กสัญชัยก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของเอ็มเมธิกาอีกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนักธุรกิจที่มีดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะค่ะ เปิดโปรไฟล์ของเมแกน เมธิกา นักธุรกิจสาวสายมาร์เก็ตติ้งไฟแรง เพื่อนสนิทของเข็มรุจิราไม่ธรรมดาเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ